มื้อนี้ได้หอยแครงอยู่ตลาดมาครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ ให้เขาลวกมาให้แล้วครับ เฮามีหน้าที่ตำน้ำจิ้มครับ ตำน้ำจิ้ม ตำน้ำจิ้มสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อ น้ำจิ้มสูตรนี้ สูตรเด็ดนะครับ น้ำจิ้มถั่วตัด ว่าจิแซ่บบ่ครับ เดี๋ยวจิลองเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง หอยแครงก็ตัวใหญ่บ่ครับ ไปตลาดโอ้ 200 280 มั้งนี่ครับ ที่ซื้อมานี่ มาเบิ่งวิธีการตำน้ำจิ้มกันครับ ใส่พริกลงไปตามที่เฮามักนะครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายไปพี่น้อง คันใครบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลาย ขาดบ่ได้นะครับ ถั่วตัด ขนมถั่วตัดนะครับ ใครบ่เคยใส่ก็ลองใส่เบิ่งนะครับ มันจิหวานมันพอดีเลยพี่น้อง ตำให้มันมุ่นให้มันแหลกเลยนะครับ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เติมด้วยทิพรสครับ บีบบักนาวใส่ไปนะครับ แล้วแต่ความมักเด้อ มักส้มหลายก็ใส่หลาย ตอนสุดท้ายครับ ได้แล้วครับ น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มถั่วตัดครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เสร็จแล้วครับ น้ำจิ้มรสเด็ดกินกับหอยแครงครับ ใส่น้ำจิ้มรสเด็ดครับพี่น้อง ราดหอยตัวใหญ่ๆ มักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับ